อ๋อมันทางตาไปนี่เอ้า ไปไปไป ผู้ไปหาประตูผู้ปะ เอา ทูจ้าก่อนไปอีกแหละ ทูจ้าเออ ไปบัดนี้ย่าง ไปลูกไปพาน้องเขาห่มผู้ปะฮอนแดดปะ โอ้จอมยุดเฮา มานะแม่ มันฮ้อนเลยใด มันฮ้อนเลยใด
เกิดบ่ใช่
ใส่ถุงตีนได้ที่นะ จับมันแน่ จับคนนี่ นั่นนั่น นั่นนั่น ไป <laughs> อยู่เอาผ้าเมนจะไปนำบ่ เป่าว่าวิวมันนี่นะ บ่
นางจะได้นี่บ่ลูก
ไม่อยากได้อย่างนะ เอาเบิดนะไปให้ยังกะ
เอาบ่กินติ กิน
กินอยู่
นี่มันมาคามได้นะ
มักอยู่มาคาม
นั่นนี่
ฉะนั้นถ้าไม่ตู้ให้มันก็ให้
อุ้มเน่อุ้มเน่อุ้มเน่นะก็ให้เพิ่นอุ้ม
แน่ๆแน่ๆติ
อีนี่ให้เป็นคือหยัง ได้นี่เป่าบ่นี่นะ
บ่ได้ไป
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเนาะ
เป่าหยังบ่ได้เป็นหยังอยู่เป่า
อาจารย์ว่า ยันว่า ยันว่าเห็นอันหมูเป่าอะไรอยากเป่านะหมู
เกี่ยวเขาก็ได้ลำหน้าก็ได้อยู่เป่า
ยันว่า ยันว่า ยันไปฮะ
ถ้าไปตลาดนะเฮาเห็นงู
โอ้ไงบ่
ทำไม
เจ้าคือบ่เอาหญ้าเป่าน้ำแน่ เนี่ยเจ้าคือบ่ให้หญ้าเป่าน้ำ
ไปบิวนี่ให้เป็นไงเป่าน้ำบิ
แล้วบ่เป็นหยังไปเป่าแล้วถือกระปั้นแล้ว
ยังนี่ว่าแล้วเนาะเป่ายังนี่มันชิเป็นยังมันชิมาเป่าอ่ะพอแล้วละเอ็มแล้วจ้า
แต่หมอบ่ได้เอ็ม
นั่นแหละเจ้าตะหมอแล้วเอ็ม
ยังอยู่ติ เป่ายังอยู่
โอ้ยมียังลูกนี่ เตรียมนี่
เสียไปได้ฮะ
บ่วิว
มึงไม่ใช่เกิดบ่
บ่ ปล่อยยามใดมีเขาป้า
ไม่ใช่ของเอื้อย
เซ่เขาป้านี่นะ
ไปกินกับแก้มัน
แก้ให้มาแก้ให้แก้ให้
เสือก เสือกขาดจะเสือกขาดยันเขาปลาอยู่
ไม่ใบมาแก้
ไป ยามันนี้ลูก
ให้ไม่ใบไหม
ตู้นี่แหละตัวกำมัน ไปหาตู้เลยไปหาตู้เลย
ให้ไม่ใบเด้อ เอาตัว
เคยงอน สาวไม่ใช่เงิน โอ้เอาไปให้ประตูเลย
ไปไม่งั้นให้กินกัน
เอาไปให้ประตูเลย
จีกระห้างไว้กูชื่อกระห้างไว้จีแกงไว้ชูกินไหม
ชื่อหยัง
เอ้ากาแฟยังอยู่นี่มี
ซื้อใช้
คือบันดุง
มีแล้วงานมันใหญ่มีกาแฟ จะ
กระเพาะ
แล้วเรื่องแนวน่าบ่มากว่า
ได้หรอ
กระเพาะแบบใด
เขากินเนี่ย
น่ากินบ้าง
เอาบ่ได้มากินข้าวหมอ
ยังเขาบอกไอ้ก็จ้า คำโค้งๆมันคุยได้ทอง
น้ำส้มดิ
นี่มันชมหมูกินบ่นี่
บ่มักม่วง
มันเนี่ยก็ได้เลยกับมันเนี่ยมันส้ม
นะ
ม่วงบ่มัก เฮ็ดแก้ว กินละ
หมักนี่สมอยู่นะสมชีเป็นหวาน
เห็นน้ำตู้ในเปี้ยนที่ตัวเน่าได้จ้ะ
ยัง
เมาได้
อ๋อ
คือทำไม
โอ้ยโทษฉันเขาก็ไปเขา
เน่าแล้ว
มันเมาอยู่
ถ้ามาคือบ่เห็น
ถ้าชมมะขามนะ กิน
ว่าอยู่เจ้าของเขากินมา เจ้าของที่ว่าแต่ปังแล้ว
เบิดแดถ้วยหนึงนะมันนี่
แม่เริ่มพิมพ์มา
ถือกับหายมันหรอก
มันสิถ้าเฮา
กินก็เอามา
ตำหุ่งก็กินแต่เช้าพู มาก็ใช่รถแล้ว
เอาคือไปอย่างเนาะทำเขา เขาครับเลย
วาลี ไปซื้อยัง ไปซื้อยัง มันไหมเฮ้ยโอ้โอ้พอจิจับเฮ้ย มาหน่อยแม่มาหน่อยแม่
ชื่อยังเจ้าของชื่อเลย
เมื่อถึงของหวานเด้อ
มาหน่อยแม่ลูกมาหน่อยแม่เอามาเร็ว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 เร็ว
แม่กินข้าวบอกผู้ดีอ่ะ
เอาวินว่าว่ามานี่ จังเลย วินว่าว่ามานี่
ผู้ดีอ่ะ
พอดีแล้วนะลูก
บ่ลูก
จับคน
วินว่าว่ามานี่
มากิน หลายอย่างเลือกกินแล้ว
อยากกินหยังเลือดกินเองวะ
ตกมันค่ะ
เอา
โอ้ดีใจเบ็ดนี่นะ
มีเงินกูจ้างชื่อใครมาใส่กับ
ค่าพุย อันน่ะบ่เฮาบ่ได้บ่มีเงินพันก็ เงินกีบก็เอาวะ
เอาวัด
เงินฉันว่าค่าพุย
บ่
เงินจะยืม
<laughs>
ค่าปุ๋ยนั้น
เอาคือกัน
เอ้ามาเงินค่าปุ๋ยแม่ปูว่า ถ้าบ่ได้เอาเงินกีบพุ่นน่ะ
เงินเก็บก็เอา
ว่าดอกว่า
เมื่อนั้นเขาก็มาจ่ายอยู่แต่ว่าไล่700,000
พันหนึ่ง
เออก็
700,000
ไล่จากอีกยาวเนี่ยเนาะ
คือเขาไปเปลี่ยนเงินบาทเลย
เพราะว่าเขาไปซื้อเงินบาทมันก็แพงเลย
แล้ว เขาว่าจะได้เงินบาทนั้นถ้า หัวหน้ามาพุ่นแล้ว ได้เงินบาทก็ เอาเพิ่มมาพุ่นแล้วเนาะ
คุณตรงนี้หัวหน้าคนนี้
ลงเพิ่มไปละ
เอาผู้ใช้จ่ายเถอะเนาะ
เออมาก็ได้อยู่มา
นี่คือมีตัวใหญ่ อ้าวของเราส่งกิน
เอาของเขากินแล้ว
เขากินหมด
เงินกีบเก่าแล้ว
เออเอาเงินกี่ไป ได้จะไหม
เอาเบิดบ่ได้เดือกอยู่ว่าเงิน
เออ
มันเปลี่ยน700,000ได้เผื่อเราไปแตกว่าเนาะ
โอ้ยแต่ถ้าไปเปลี่ยนกันยังฮอด700,000เลย600,000ปลายจะจังฮอด7ล่ะ
ฮอดทาน
เดือนอื่นนั่งได้
โตเฮาซื้อนะ เฮาซื้อเอาเงินบาทนำเขานะ
กินอ่ะ
มาแต่
กินอ่ะนะ
นั่นได้ดี มาแต่บ้านตะโมได้แบบ ชื่อเครื่องตลาดดงมานั่งนี้
คนใดได้
จะไว้ได้แต่ไปที่เดียวเลยเอากิน
ไปเป้าซื้อ
ถามก็ได้เรื่องนั้น
ดี
มันดี
ดีดิ
ดี
มันมาเป็นที่ไรหน่อยดิ
นี่แต่ดีวัดนะ
เนี่ยเฮ้ยมองเทียบยังไง
เป็นอะไร นี่อยากปั้นหม้อเหรอ
มันจะมีปันบ้าปันบิ
เอาหลายคนนะ
ปั่นต่างคอดใส่หัวมันหนีเนาะ
ปั้นเอาไปจัง
ดีเลย
มาปั่นเบ้าปั่นเบื้อ
บ้านเราหลายได้
สมไหม
ปั่นงัวบ่มีกิน
ทีนี้สมค่อยจะใช้เลย
งัวควายบ่มีกินว่ะ หากินตาจะพริกหมูควาย
มันไม่อยากกินงัว
คนอยากตายแฮะว่ะ
ความดันนะ กินจริงมัวหลายความดัน
ไขมันอุดตันเหรอ
ประมาณก่อน
ป้ามึงแน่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 ทามันรอดนะ
แล้วยามันเนี่ย
มึงแน่ทามันรอดนะ
ปุจุปุจุปุยาเราเฮ้
รอดประตูไปได้
ไม่ใช่แล้วมันอยากรอดได้อีกแต่ถ้ายืนยังรอดด้วยพื้น มารอดกับเกี้ยวมารอดอีก
ไปแล้วแต่เดียวมันไปแล้ว
โอ้ยไปลาใต้ได้หลายคืนเลยดิ
มาเนี่ย
อ๋อ
มีวาสนา
ครับอันว่า
มันมีวาสนาเออแม่นละ
หมอ บ้านเราคนบ้านเรานะ
มันเรา เอออันลุงไรนะ
เออ
ไม่ใช่เขา
ฮะ
ไม่ใช่เขา
ทำ เขาเนี่ย
เจ้า
ไม่มามั่วล้าน200 ได้เลย
เบิดแหละ เบิดแหละขายนี่จะเห็นเบิดแหละก็ย่าดีใจแหละวะ
ช่วงเช้าจะมาอยู่น้ำบ่
ฮะ
ช่วง เช้าจะมาอยู่น้ำ
มีเกิดแจ้งอะไรขายแล้วย่าแล้วก็มันมาอยู่ ดีนะ
เหยาะ
ดีโย
เหยาะหน้านะ
เขาบ่ฮู้บ่จักหรอกว่ะ
เออก็บ่ทันนะหาเมยบ่ทันนะ
แต่งเอารถเดี๋ยวนี้
เหยาะหน้า
ทำนี่มาอยู่ดิ
แต่ตัวไปอยู่ของเขาก็ได้แต่งกันหาเมย
บ่มีก็สิแต่งเอานะ
อืม
จะได้ไปอยู่ซื่อบ่
แท้กี่โลกัน มาหานกหาใบ บ้านเมืองบ่ได้ซอย
หาไว้บอกขึ้นมาหาไว้ค่อยหาแล้ว
คือ แม่น
เนาะ
คือบ่ให้ยาพ่อของประกาศ
ว่าผู้ใดตะกี้นะ
พออายุจะเก็บจากชาวเนาะ
เออ
ได้เสียผู้ร่างผู้ใดก็ได้นะ
อืม
สามีแล้วเนาะ
อืม
ดีโลนะ
ทำหมูฮอดดิ
มันก็เบิดพื้นยากอยู่ผู้เดียวเนี่ยปัจจุบันเบื่อ
อ้าว ดีแล้วตัวเช่ามาแดนมา
อยู่ผู้เดียวดีก็สบายเลย
ฮะ
มีผู้อยู่ผู้เดียวโสดดีก็สบายอยู่แบบมีแม่พ่อมาเลยมันยาก
อยากทำนี้ได้อยากถึงมีผู้หาเขาพาหน้าให้แม่แล้ว
เออ พันตัวผู้เดียวดีก็สบาย
มาบัดหาจนได้หาได้ง่ายมาให้เรา
อืม
ผัดบ่
เพื่อจะได้ไปเนาะ
อืม
แล้วผัดบ่ได้เฮ็ดอีกติ
ฮะ
อาจจะเฮ็ดมาเฮ็ดให้เรากินอีก
อืม
มาเห็ดเรื่องเรากินคุณเตือนแล้ว นี่แล้วก็
ถ้าบ่มีไผเลยสบายคือเฮานี่
อืม
บ่ต้องเฮ็ดให้ไผกิน
อยู่
บ่ต้อง
ผู้เดียวหัวหายคือคนนอกคือเขาเอาเดียว
อืม
สองคนสบาย อยู่ผู้เดียวเพื่อนตายบ่เพราะว่า
แม่น อยู่ผู้เดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนแบบ
คำว่ากกเรียกได้เลย
สามคนน่ะสบาย
ได้ยินแต่ผู้ว่าได้ยินแต่บ้านแต่เมืองว่า
บัดนี้
นี่เอาว่าคำ
บัดนี้เจอแล้วติ
ทุกข์ยากยังใครได้
อืม
ทุกข์ยากเลย ใครได้
ให้เลย
นี่อันนี้ถูกง่ายป่ะ
ทุกอย่างทุกง่ายว่า
ทุกข์บ่มีอย่างไรเลย
<laughs>
เอาทุกข์ยากเอาทุกไปใช้กับเขา
เฮาก็ยาก
เขายากคุย
อืม
เขายังแน่ให้อยู่ได้
อืม
ทุกข์ยาก
แม่นอยู่
อาศัยว่าเขาจะได้ขายเด้
แม่นความเราอยู่
เอาดิ
ทุก ทุกอันนี้ถูกบ่มีหยังถูกยากหยังใครแน่
ทุกบ่มีหยังอันนี้นะ เขาก็บืนเฮ็ดมันยังก็ข้าวน้ำจำปากับที่แล้ว
อืม
หมู่เห็นหญ้าโอ้ยบ่ว่า ก็ที่ใดก็ยาเนาะได้อยู่จังเบิ่งว่ะ
อันตัวว่านะบอกเขากัน
เอา
ตัวว่านะบอกเขา
ได้60
แน่
เขานะ
ดีกว่าให้หมูเฮ็ดได้หาตัวได้รับจิบใช่อืม
ลุบเลย ปีกายนี่
ปีกายนี่บ้านว่าซั่นเด้อดำ
บ้านนะบ้านได้ 80คือว่าเนี่ย
อืม มันก็เป็นบางปีหั้นแหละเนาะ
ของเนี่ยปีนี้บ่ได้ครัวได้ข้าวมาเนาะ
เดี๋ยวหน้าเต็งยังลุกเพื่อน
อืม
ในตู้ของหมอหญ้าพวกกำลังจะขึ้นได้นะ
อืม
พวกกำลัง บ้านปุ๋ยเบิ่งเขากำลังลง
บ่ได้เบิ่งหยังมันเนาะ ปีนี้ได้เท่าไหร่นะตู้นะนั่น
น่าจะนะ
อ้าว
80ไป
เออแต่เก่าเกือบ200เนาะ
อืม มาลายใส่กับตัวนี้ก็น้อยไป
อืม แต่เก่าร้อย
เป็นธรรมดาเขาปลูกจังอย่างอะไรดีเอ้ย
แต่เก่าร้อยปลายอะ
บ้านเขาขึ้นภูเต็งอยู่เพื่อนตะหมอพอ
แต่เก่าร้อยปลายพุ่นได้นานั่น
เขาไม่ได้ไปใกล้
บ้านน่ะ
เขาปั้นเองเขาไม่ได้มีไฟไปแล้ว
อืม
ไม่ได้มีผู้เก็บเขาปลูกเขาพัน
ว่าแล้วถูกพันเลือกข้างแน่
ไม่เลือกแล้ว
เลือกแม่ข้างแน่เลือก
แล้วผมอยากเนาะ
ว่ามาชื่
เจ้าของไม่ได้อยู่นี่แล้ว
อน้ำแข็งน้ำอย่างมุกินกูเด้อว่ะ
นี่ว่าน่าอยู่ผู้เดียว
อืม
กลับไปนะแง่ดีขึ้นรถเบิด
อืม
จักเป็นตัวใดตัวใดบาน จักเป็นเขา
ไม่ได้มือตาต่างกันนี่เองมือ
ใครก็อยากไล่นะ
เลือดแล้วนะ
น่ะไม่มีเลยนะฮะ
อันเขาปลูกนะไผอยากได้นะ
แต่ทำยังไงไงทียังคุ้มทำเลย
เขาหยังมันงามบ่
อาฉันอยู่กับเปล่านั่นน่ะ
งาม
อืม
เขาพันปีอะ
เอามันก็ได้เขาก็ได้อยู่ได้เอา
อืมเขาพันปี
มาแล้ว
เออ
นี่ขับไปได้ขับผีมาเส้น ตัวนี้มาเส้น
เจนเจนเจน
น้ำพรมาได้
เบิ่งพอจับเลยฮะ พอจับเลยฮะ
เขาก็จะเป็นบ้าอันเอาไม่ไหนคนน่ะ
เผ่าพันปีสิ
ใบมันนั่น
พร้อม
ใบมันเทิงไม่ได้ใบมันน่ะ ใบมัน
มาแยงแวนอีกแล้วนี่ ข้ากันเนาะแยงแวนเนาะ
เอาพวกนะบ่
งามบ่
เอา ปั้น
มา
ตัวนั้นแล้วแต่ว่า มันจะบอกอะไรแล้วอยู่รถรางเขาตีแล้วเนาะ
ให้ให้ ให้ให้ให้
ว่า
ให้
เขาได้34ศอกแล้วให้ไงเขาน่ะ ฮะ เขากลาง
เจนี่
ได้เท่าเราสองแล้วมาเปลี่ยนนะ
ยังว่าอยู่
พอได้บักขายไปเลย
ว่าเจ๊มันเข้านี่ดิ
ข้าวที่จะขายไปแต่บ่
เบิดอะไร
มันอยากแยงแวน
แล้วแต่เขาเก่งเอาเมียนแล้วเอาเมียนให้นุ่งเริ่มสองซอก
มันก็เบิดแล้วกัน
ไปลูกไป
นี่เขาพันชีวิตพันเนี่ยเนาะ
ว้าวเด็กดี ไม่ได้ข่าวพันสี่
ใหม่ต้องมึงดิ
จู
ไทยเกิดเอ้ยขาว
เนี่ยหมก
ตาบุบ บุญกินได้แต่อยู่โลกกินอยู่บัว
ใครได้ละบ้าง ใครในโลกหมายว่า
ทำนี่แหละจะใครบอกใครได้บ่
อีหล่ะเอาอีกบ่เอาอีกบ่ว่าแม่แกะให้
เอาไหน
มันมักมาขามนี่ของไผของปตาบ่
นี่แหละมันย่างไปชากับไป มือไหนเนี่ยบ่ได้ไป
ไปเลยใกล้ๆนี่ ทำนี่
งูนกินตัวนี้บ่
ป้าแล้วไปกันบ่นี่ก็
ไปกันไปเบิ้งไปเป่า
ไปเบิ่ง ไปเล่น
ไปเบิ่งเพิ่นว่าหยัง
สิว่าหยังว่า
ชื่ออะไรดี
ไปเล่นน้ำไปน้ำซื่อนะ
เบิ่งว่าสิเบิ่งหยังของบ่ได้เป็นหยัง
เมื่อได้
ไปชื่อดีได้
เฮ็ดหน้าก็ได้หรอ
อยากไปซื่อนะ
ยังว่าไปเบิ่ง
เออ
อันนี้
ที่นี่หรอเฮ็ดหน้าก็ได้อยู่หรอ
มีแต่ซี่ชื่อน่ะจะไม่ได้ตัวไร
นี่จัก
เกลือได้
เกลือบ่
เกลือได้นะ
มันเผ็ด หายเลย
ปากเมืองอันนี้
หายเลย
แม่ไปให้อ่ะ
ในเฮือนแล้ว
เพื่อน ธรรมชาติเด้นี่นะ
อยู่ในแม่นั้น
เปลี่ยนกันเอาได้นะ เปลี่ยนกันที่แล้วผู้ใดเมื่อยก็อุ้มไป
มียังดี
มันก็ไปแย่งแวนบิวก็มักเล่นแต่ขี้ดินเนาะ ไปใช้น้ำอีกบ่นี่
ป่าแล้ว
หืม
ว่าสิว่าบ่ว่าสิว่าบ่
มาขามนะ
เบิ่งมา อาจารย์จะไปผ่ามัน ผ่ามันเอาแล้วให้กินหัว แม่นี่ก็
หืม
แม่นตู่บ่ได้เกี่ยวอ่ะ แม่นี่ผมเกี่ยวจนตาย
จ้าเอก่อน
ขาดห่อแล้วสั่งขายเลยเนาะ อ้าว
เฮ็ดลูก
เอาแล้ว
หึ
เกลียดนะ แต่มันก็โตชื่อมา
เกิดยัง
ชื่อมานี่
หน้าแล้ว
ชื่อมานี่
ชื่อมามานี่นะ
เอามันก็ตาย
เอามาเถอะเอามา
มีอย่างนะ อยู่ใส่กบ
ขอโทษอย่ามาขายบอกมาขายบอกมาจะแล้วบอกเอา
เรื่องถามกัน เห็นนี้ก็ได้นะ
เจนใช่ปะ
เห็นนี้ก็ได้ เราบอก
มาพี่ลูก
อ้าว เอาว่าจะเอากี่แล้วว่าบ่ได้ นี่กูแล้ว
ไผตุ คนได้แม่ปู
เพราะมันมีผู้มาให้
บอกคนใด
ไม่ปูขึ้นในเตียงวะ
ฮะ
ปูเมียไม่นะ
ปู
หัวนี้รักมันนวลแล้ว
เออ
นวลแล้ว
เออปูนี่นะ
มันว่า
คนใด
มีผู้มาให้นะเราว่าเราเอาเงินบาทว่ะ ได้เจ้าได้
เปียกอะ
เออเจ๊คือบริมี
บ่มาบ่เลย
บริมานะเฮาอยู่ห้านตลอด
จะมีผู้มาให้ก็หา
เรียน
บ่มื้อนั้นคนขอมากะมีแต่เงินกีบเบิด7 ล้านกะอัน5-6 ล้านกะ มีแต่เงินกีบนะบ่มีเงินบาท
ให้ลองกับไปคุณพ่อนะ เป็นว่ายังพยาธิอยู่
บิวแม่ใบออกมา
เอาไว้ยังไงนั่นอยู่
เออเยอะมาเราเจ็บจบ
เอออันนั้นเราเอาเงินกีบได้ให้ เอาลูก
โอ้ผมเงินบาท
8,000
ผมเงินบาทกับชาเพิ่มมาพอแล้วว่ะ เอานุ่งเพิ่มมีแล้วนุ่งเพิ่มเงินบาท
นี่จ่ายจ่ายจ่ายให้
ฮะ
มาพี่มาพี่ ไปเด้อแมงเด้อแมงเด้อผู้ใดแค่เอาเอา เอาเอาเอา มาหน่อยพี่แขกมาเลยโอ้สิจับเพิ่นเอา เอา มาหน่อยพี่ เพิ่นสิจับนะมาไว้ไว้ลูกไว้
เนาะเรียนเขาโอ้แล้ว
ไว้ลูกไว้
เงินน้ำแล้วบ่
มาไว้ไว้
แล้วก็ไปเบิ่งกันนะเนาะ
งัวเขามากินผักบงกินนี่จนแปลนเติดอยู่นี่ งัวหลักเขาพะลงเลย ไปโอเคสปาลุงเลยคลิปนี้เขาก็สิขอโตไปได้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วพุ่นนะสบายดีแล้วสวัสดี บัดสุขทุกคนพวกมากระแตบ มากระแตบเนี่ยมันสิแก่แล้วนี่ ก็แต่ปลายหน่อย